สบายดีเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเกี่ยวข้าวไร่เนาะหลังจากบ่ได้เกี่ยวมาเป็นสิบกว่าปีแล้วแหละมื้อนี้สิเกี่ยวพาท่านผู้ชมมา เกี่ยวข้าวไร่เนาะเบิ่งนำกันว่าสิเป็นอันนั้นติดตามชมนำกันได้เลย เตรียมตัวที่จะลงเกี่ยวแล้วเนาะ
เออ
ใส่ละเกี่ยว
เสาร์นี่เปิดแต่จังโมงนะเว้ย เปิดประเทศจังโมงนะ
ตั้งแต่เที่ยงคืนคืนนี่
เบิดมาส่งกันเด้อไปไทย
จะได้เกี่ยวม้วนอยู่บ่
มัดไม่หนี
นี่ใช้เกี่ยวค่ะ
บ่ว่างว่าง บ่กระตุกมันหอยอันนี้ใส่อันใส่ตุกว่ะ
บักกวางมันเข้าให้กันเลยเนาะ
บักหอยเห็ดแต่แรก
โอ้
เอาอันโดนนี้เนาะ
ใส่ละเกียร์หันมาคอยแน่ไม่ยากเกี่ยว
พุ่นพุ่นเกี่ยวเนี่ย
เกี่ยวม้วนอยู่บ่
บ่ม่วนปานใด
นี่นะ แดด
เกี่ยวนี่คันว่าฮักป้ายมันเกี่ยวไว้เด้อนี่
เกียร์ว่างเกียร์ว่างโลดว่างไล่ๆว่างแบบว่างว่างว่างเออนั่นน่ะแหละบ่ได้ฮักก็หอบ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 แล้วก็ไปเรียกแท้ไว้
ฮักป้ายมันเจ็บนี่นี่
ล้มแล้วบ่รถ
ว้ายหมูสิเอารถเข้าทางนี้ได้นี่บ่ดำออก
เอาไปนี่ออกขึ้นเอาเอาเข้ารถแล้วก็พูดไปเกี่ยวแต่อยู่กลางพุ่นเพราะว่าลมเข้ามันลมมาทั้งพี่
เกี่ยวเกี่ยวไปทางนี้เลย ล่มล่มมันเป็นล่ม
นี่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 เพราะว่าแห้งขา
เอาคืนเอาคืนแม่ซะ
เออเกี่ยวหย่อล่ม
เกี่ยวเข้าอันนี้
บ่ม่อนยับไปพุ่นบ่ม่อนยับไปอีกบ่ได้ล้มไม่หลุด
ว่างได้ไหน
ว่างรถนะว่างไม่ได้ก็ว่าง บ่ต้องแบบละเมียดละไม่ว่างเกียร์ว่างเกียร์ว่างบรรทุกก็ฮุบไปนั่นนี่เลย
จ้า ว่างก้องไว้ก้องไว้
เออ
นี่เนาะ ลมแล้วเด้นี่นี่
ล้มแล้วเด้เนี่ยเอาเข้ามาไว้นี่โล
นี่เนาะ
พ่อแน่รถค่ะ รุ่นเอาขึ้น เออจะมาเอารถไป
ที่นานี่ซื้อรถเกี่ยวเด้อเฮียเอ้ย
ไปไปขับเบิ้งแซง
ยายาให้
เด้จะเอารถขับ
ขับ
เอารถเกี่ยวเด้อ
เอาตุ๊กตุ๊กติดให้มันเบิ้งซักไปติดให้ผู้สาวหันเอาตุ๊กเบิ้งตุ๊กไปขับน้ำไม้ซักเบิ้งล่ะไปเบิ้ง
ให้ซักครับไปไหนแซงยังว่าก็กาแฟนี่ก็ลักไป
อาแซงว่านี่บงเห็ดโกกระเพเป็นลาวๆมาขับรถไทย เอาไปตุ๊ก
เป็นละตอกเข้าละตอกเข้าอ่ะ
สโลเรียกเขามาไว้นี่นี่ มาต้องเป็นตัน
ยังได้ แน่แน่แน่
ขับมาไว้นี่แล้วเขาก็คืนไปพุ่นได้บัดนี้ ไปนั่งรถพ่อเลยไปเลยไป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 
เบิ่งเนาะ
ไป
นี่เนาะ เขาให้บักงามเลยแหละ โอ้ ตกงามกว่าข้าวหน้าปีเขาอีกเนาะ ข้าวให้ดิ หนักกว่าเกี่ยวข้าวหน้าปีเขาแล้วง่ามาเหลียรอเนาะเบิ่งห่วง
พูดพูดมาตะบนอ่ะ หวนไป มันโล่งๆ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาลงเลยเออมันก็สิตามมันหลบ
สูงอยู่ทางล่างบอนที่พักแถวนี้สิบ่สิบ่งามมาได้เนาะแถวนี้ มาเด้อมาเด้อนี่เนาะคนกดเกียวก็สิไล่อยู่ประมาณสิบป้ายนี่แหละกดเนาะพาเกี่ยวเบิ่งให้ผู้คอยแบบบ่คอยแบบสุดเซ็กตาเลยแหละโอ้โหไปได้เกี่ยวเขาให้
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมื่อยกว่าเกี่ยวเขาหน้าบ่
เออเมื่อยกลัว
เขาให้นี่มันเกี่ยวยากนะได้กับเขาหน้ามันแตกต่างกันนะได้
โอ้ยมันเกี่ยวยากมันห่าง
มันมีหญ้ามียุงนำเนาะ
เออมีหยามีโยงนำเขาหน้ามันบ่มี
มันก็เกี่ยวง่ายแด้เนาะแล้วเนาะเกี่ยวได้แล้วตอนหนึงก็ถือว่ากว้างไปอย่างอีกพูนพูนพูนคอยแบบสุดเซ็กตาเลยแหละก็ถือว่าโอเคอยู่เกี่ยวได้นี่ก็ได้เนาะเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเขาให้เพิ่งมาเกี่ยว
ถึงมาเกี่ยวเลย
บางคนก็มาเกี่ยวครั้งแรกในชีวิตก็มีเนาะสำหรับคอยประมาณสิบกว่าปีแล้วเพราะว่าอย่างน้อยก็เคยได้เกี่ยวอยู่เพราะว่าพ่อแม่เฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮ็ดให้เนาะเฮ็ดนาทางเฮ็ดนาทางเฮ็ดให้เนาะเมื่อก่อนก็มักเดือยเนาะโดกโดกแต่ว่ามักเดือยน้อยเอิ้นว่ามักเดือยยังไงก็บ่จักเนาะมักเดือยขี้นกบ่ เกี่ยวเกี่ยวเขาให้ครับ จะบอกเกี่ยวครับเกี่ยวระหว่างเกี่ยวระหว่างเนาะ เอาไปทีเดียวเลย เนาะ แคมบอลที่เราพักตอนนี้ก็ถือว่าพักตอนเที่ยงเนาะ แล้วไปตอนหนึ่ง อีกประมาณหนึ่งสอง สามหรือสามตอนปลายเนาะ